ครับผมสวัสดีครับพี่น้อง ครับสำหรับมื้อนี้ก็มาพบๆผมครับกับหมิงพันธุ์เขาและหมิงพันธุ์เผือกคอคนเลี้ยงควายนะครับ สวัสดีพี่น้องอ่า เอฟ ซี แฟนเพจหมิงพันธุ์เขานะครับกับสวัสดีอีพออีเมนะครับลุงอาปานาบาเบิร์ดสุขุสุขคนนะครับ ครับสวัสดีปีใหม่นะครับกับฤดูการทำนาปี หกแปด นะครับ สวัสดีปีใหม่ไทยนะครับ วันสงกรานต์ที่กำลังจะมาถึงนะครับสำหรับวันนี้ก็มาพ้อกันกับวันที่หกเมษายน นะครับพาพี่พี่น้องครับมาอัปเดตนะครับ อีกหนึ่งขั้นตอนสำคัญนะครับของการเฮ็ดนา เมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับแล้วก็ เป็นหัวใจหลักนะครับสำหรับ ที่ จะนำไปสู่ผลผลิต แล้วก็ เอ่อคำว่า ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะครับนั่นคือการใส่ปุ๋ยที่ลดลง นะครับ สำหรับขั้นตอนนั้น นี่แหละครับ การขนขี้นะครับฝุ่นนะครับขี้งัวขี้ควาย นะครับ ลงให้หน้า นะครับ กับสูตรกับทฤษฎีกับหลักการหรือว่าแนวปฏิบัติ คือ นะครับเลี้ยงดินให้ดินเลี้ยงพืชนะครับ เลี้ยงดินคือการบำรุงดินนะครับนั่นก็คือใส่ ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมัก นะครับแกลบต่างๆนะครับที่มี นะครับ ที่สำคัญนะครับที่เห็นอยู่นี่ก็คือ ฟางล้วนๆนะครับนี่นะครับ นี่ครับ นะครับ ล้วนๆเลยนะครับ นี่ครับ ครับสำหรับแปลงนี้ก็เป็น แปลงเมล็ดพันธุ์นะครับ ก็ปลูกข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์ นะครับก็จะพี่น้องก็จะชินหูชินตานะครับกับแปลงนี้ นะครับ เอ่อสำหรับ สูตรนะครับหรือว่าหลักการนะครับที่ใส่ ใส่ขี้ฝุ่นหรือว่าใส่ปุ๋ยคอกนะครับผมเอง ก็ลองมาหลายสูตรนะครับก็เลยอยากจะแนะนำพี่น้องนะครับหรือว่าแบ่งปัน เอ่อ ก้อนหนานะครับก็จะใส่กองใหญ่ๆ นะครับห่างๆนะครับ แล้วก็คิดว่ายามฝนมา ก็ค่อยจะมาสะออกขนออกย้ายออกนะครับแต่ว่า โดยหลักความเป็นจริงแล้วมันบ่แม่นนะครับพอฝนมาเฮาก็มีภารกิจอื่นเวียกอื่น นะครับ ก็ลองใส่มาหลายสูตรนะครับได้มาสูตรนี้คือ ใส่น้อยแต่ว่าใส่ถี่นะครับผมเองก็จะใส่ ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ห่างกันประมาณสองเมตรสองเมตรสองเมตรนะครับใส่บ่หลายนะครับแต่ว่า ให้ใส่ถี่นะครับ เหตุผลที่ให้ใส่ห่างกันสองเมตรเพราะว่า ระยะขี่ขาดขี่ไถเฮานะครับมันสามารถ ปรับ คมนะครับเน้น นะครับเคลียร์ไปหากันได้นะครับมันก็จะเป็นปืดไปเลย นะครับอันนี้คือ สูตรเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ที่ผมใส่นะครับ ทุกปีนี่ครับ ไอ้ที่ว่างไว้นี่ก็คือ รอบสองนะครับ รอบสองก็จะเอามาเข่าช่องนี้ นะครับ เอามาเข่าช่องนี้ก็จะห่างกันประมาณสองเมตร นะครับ เข่าช่องนี้ก็จะวนออกนะครับ มาให้เป็นรอบนั้น นะครับสำหรับ ข้อดี นะครับ แล้วก็ข้อด้อยละกันนะครับ <coughs> ของ การใส่ ปุ๋ยคอกนะครับ เอาข้อด้อยก่อน ข้อด้อยก็คือเพิ่น เอ่อจะหายากราคาแพง นะครับสำหรับพี่น้องที่บ่ได้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับ นะครับ สองนะครับ เพิ่นจะบ่งามทันหูทันตานะครับ ประมาณว่าจะบ่เขียวปูดปาดคือใส่ปุ๋ยเคมีนะครับ สำหรับ ข้อด้อย นะครับ ของ ปุ๋ยคอกนะครับ หรือว่าขี้วัวขี้ควายนะครับ อันนี้สำหรับ พี่น้องมือใหม่ นะครับ ส่วนข้อดี นะครับหนึ่งก็คือจะเป็นการลดต้นทุน นะครับ เพิ่มผลผลิตในการใส่ปุ๋ยเคมี นะครับสองก็คือจะเป็นการบำรุงดินนะครับ ก็คือ เอ่อเพิ่นจะมี อินทรีย์วัตถุต่างๆนะครับ เสริมลงไป นะครับธาตุอาหาร เอ็น พี เค นะครับก็เสริมให้เป็นในดิน นะครับ ที่สำคัญก็คือบางคนบางท่านหลายๆคนหลายๆท่าน นะครับ บ่ใส่ปุ๋ยคอกบ่ใส่ปุ๋ยหมัก บ่ใส่ขี้เป็ดขี้ไก่ขี้งัวขี้ควายขี้หมูบ่ว่านะครับ ก็คือ เผาฟางเผาตอซังพร้อมนะครับ ก็จะเป็นการแกล้งดิน นะครับ หรือว่าเป็นการทำลายหน้าดิน นะครับ นี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับ ว่าเป็นหยังข้าวคือบ่งาม นะครับ เป็นหยังข้าวคือบ่งามคือเพิ่น นะครับ เป็นหยังข้าวพันธุ์เดียวกันเอาไปปลูกคือบ่ได้ผลผลิตคือเพิ่น นะครับ แล้วก็บางคนเป็นหยังเพิ่นคือได้ผลผลิตหลาย นะครับ ต้นทุนหลักๆ หรือว่าหัวใจหลักๆก็มาจาก ธาตุอาหารนะครับ เพิ่นใส่ปุ๋ยหลาย ข้าวเพิ่นก็งาม นะครับ ถ้าสำหรับพี่น้องที่ ต้นทุน บ่หลายคือกันกับผมนะครับก็ใส่หลักการก็คือเฮาก็หันมาเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย นะครับพอได้ขี้ใส่นานะครับ นี่คือเหตุผลหลักที่ผมเองเป็นหยังคือกลับมาเลี้ยงควายนะครับ นั่นก็คือ หนึ่งก็คือเป็นการอนุรักษ์นะครับ แล้วก็ร่วมพัฒนาอนุรักษ์ควายไทยไว้ นะครับสองก็คือ เป็นการ เอ่อลดต้นทุนนะครับ โดยการเอาขี้เพิ่นมาใส่นา นะครับ นี่คือเหตุผลหลักๆนะครับ แล้วก็สามก็คือ เอ่อ อยากให้พี่น้องเฮานะครับกลับมาเฮ็ดนานะครับในในระบบเก่าหรือว่าหันกลับมาเฮ็ดนาแบบโบราณนะครับ นั่นก็คือใส่สิ่งที่มันมีอยู่นะครับให้เกิดประโยชน์นะครับบ่ว่าสิเป็นขี้งัวขี้ควายนะครับบ่ว่าสิเป็นการดำนาแบบโบราณนะครับโดยการดำมือนะครับ อันนี้ก็คือจะพยายามอนุรักษ์ไว้ให้ลูกหลานได้เบิ่งนะครับ ให้ลูกหลานได้ศึกษานะครับ นี่คือประเด็นหรือว่าหลักๆนะครับ แต่ว่าถามว่าผู้เกิดมาในรุ่นเขากะบ่เฮ็ดแล้วนะครับ <laughs> ช่วงนี้นะครับพิกัดผมอยู่นี่ก็เอ่อเหลือหน่อยแล้วนะครับ พี่น้องที่ยังยังดำนากันอยู่นะครับ นับคนได้นะครับหมู่บ้านหนึ่งบ่เกิน สองสาม คนนะครับตำบลหนึ่งบ่น่าพอยี่สิบคนนะครับบ่น่าพอยี่สิบครัวเรือนนะครับ นอกนั้นก็จะเฮ็ดนาหว่านกันหมดแล้วนะครับ ครับก็อีกอย่างหนึ่งนะครับกำลังหันมาเห็นนะครับ หลายคนหลายท่านที่ถามว่าเขานะครับเป็นหยังคือปนนะครับ นี่ครับ เขาร่วงเขาล่นนะครับในไหนาเฮานะครับ นี่ขนาดว่าผมใส่รถหน่อยเกี่ยวแล้วก็เกี่ยวเองนั่นก็ยังล่นนะครับ ถ้าพี่น้องเฮ็ดนาหว่านนะครับจักหน่อยฝนมารอบสองรอบกับไถปั่นนะครับก็เอาข้าวปลูกเข้ามาหว่านข้าวซุ่มมันเหี่ยอยู่ในแปลงมันก็จะเกิดขึ้นนะครับ แบบหลายนะครับบัดนี้นี่นะครับต้นเหตุหลักๆของข้าวปนในแปลงนะครับ ก็คือมาจากรถเกี่ยวนะครับรถเกี่ยวก็คือแฮงรถใหญ่ก็แฮงโลนหลายแฮงเกี่ยวขอบก็แฮงโลนแห้งนะครับ แล้วก็สำคัญคือข้าวที่มันร่วงหล่นนะครับ มันเหี่ยยังเป็นเม็ดอยู่ยังดีนะครับนี่พอเฮาไปปั่นไปไถไปขาดไปโน่นนี่นั่นแล้วเฮ็ดเข้าสู่ระบบการเกี่ยวเอ่อการเฮ็ดนาหว่านนะครับ เพิ่นก็จะปนไปเลยนะครับ ก็จะขึ้นปนกันไปนะครับ นี่คือเหตุผลและก็สาเหตุหลักๆนะครับ บางคนบางท่านนะครับซื้อเมล็ดพันธุ์ไปไปหว่านนะครับ ว่าเป็นหยังมันคือมีข้าวปนนะครับ ซึ่งข้าวปนเป็นข้าวเจ้านะครับข้าวเจ้ามะลิซึ่งผมเองบ่ได้ปลูกมาหลายปีแล้วนะสินะครับ นี่แหละครับ ก็คือข้าวมันเหี่ยนะครับ ในแปลงข้าวนี่ครับอ่าเอานี่ก็ได้ครับนี่นี่ครับนี่นี่เป็นห้อยรถนะครับนี่แบบหลายเลยครับนี่นี่ครับนี่นี่ดีนะครับ นี่เป็นข้าว <coughs> นี่ครับนี่ครับท่านเฮาเฮ็ดนาดำนะครับฝนมาเพิ่นก็จะเกิดขึ้นนะครับพอเกิดขึ้นแล้วเฮาก็จะไถกบนะครับไถหุดนะครับไถหุดแล้วเฮาก็สามารถไถขาดดำอีกนะครับ มันก็จะบ่มีนะครับ หรือคันมันมีก็ส่วนหน่อยเฮาก็ค่อยเก็บค่อยเอ่อเก็บเกี่ยวออกนะครับ ในช่วงที่ เอ่อคัดเมล็ดพันธุ์นะครับ ข้าวดีดข้าวเด้งนะครับ นี่คือขั้นตอนนะครับ โอเคนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ พาพี่พาน้องนะครับ เอฟ ซี แฟนเพจนะครับ มา ขนฝุ่นลงนานะครับสำหรับมื้อนี้ก็วันที่หกเมษายนปีใหม่ไทย นะครับกราบสวัสดีอีพ่ออีแม่เฮานะครับ เดี๋ยว คลิปหน้านะครับ มีหยังจะอัปเดตนะครับ จะ แจ้งพี่แจ้งน้องนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตบาดค่ำ นะครับเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก่อนนะครับนี่ครับ โอเคนะครับกราบขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจนะครับกราบขอบพระคุณทุกการติดตาม นะครับกราบขอบพระคุณอีพ่ออีแม่เฮาที่ให้การสนับสนุนตลอดเก้าปีที่ผ่านมานะครับ ปีนี้ปีที่สิบแล้ว นะครับ ผมกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ